สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องมาดามโคตรมาแล้วจ้า มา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 พี่น้องวันนี้ สิพามากินหยังพี่น้องมาเบิง มีแต่เพิ่มความหวานจ้ะ ความหวาน ความหวานพี่น้อง มากันเลย โดนัทจ้ะ ขอเพิ่มความหวานเนาะพี่น้องเนาะ กินของคาวมาหลายมื้อแล้ว มื้อนี้กินของหวานพี่น้อง จัดไปเลย ครับ มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง มีหยังหลายๆ ช็อกโกแลตกับพร้อม อันนี้ก็ช็อกโกแลต ดำคักกว่าพี่น้อง ป๊าด ใหญ่กว่าหน้าข้อยอีกปะ หนึ่ง ห้า หกอย่าง มาชิมอย่างละอันพี่น้อง มาชิมอย่างละอัน